ที่วัดมณีวนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปี 2565 โดยมีนางทรงลักษณ์วรภัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี หัวหน้าส่วนราชการประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมพิธี โดยทางจังหวัดอุบลราชธานีได้กำหนดจัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมถึงเป็นการเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชน เข้าวัดปฏิบัติธรรม เจริญจิตภาวนา และแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ
ทัสเส สัตโต โย จักขุมา